ได้แค่นี้แหละกูประเทศไทย
บ้าเป็นบ้านี่มันจะกลับที่เดิมแล้วเนี่ย ไม่ใช่มีที่ กูละงง
ไม่ได้ตก
งงติ้วหมดเลยเว้ย
งงที่
หมุนติ้วติ้วติ้ว
ว่ายังดีนะเรา
ไม่รู้ว่าคนนำเขาพาปะกลับแล้วอะ
คนเราปลูกบ้านได้
อ๋อนี่หนึ่งที่นี่หนึ่งที่
ไหนอะที่
เขาพาไปสี่ที่นี่ไปที่แล้วนะได้ดูด่านพม่าทีนี้จะเป็นอะไรดูสิ
ที่ได้ที่แล้ว เอา
เหลืออีกสามที่
โอ้รถสวย
สามที่
โทรศัพท์ก็ มันจะ หัก
มีขนุนจำปาดะด้วยอะปะ
หรือเปล่า บอกมนตรีบอกให้พาไปตลาดเลย เดี๋ยวลองเปิดโทรดิ
โทรถามจูนตีว่ามันยังไงกันถึงได้กลับ
มนตรีก็บอกว่าโทรหาครูป่นปี้แล้วไม่ติด
โอ้ยทุเรียนเพียบ ขนุนจำปาดะป้าอยู่คู่กับทุเรียน
ทุเรียน โอ้อยากกิน
จำปาดะลูกยาวๆนะจำปาดะแน่
หอมดีเอาเปลือกออกแล้วเนื้อเป็นห้อย
ไอ้แบตก็ขึ้นสีแดงโล่มาตั้งนานแล้ว
ๆผมมีชาร์จไวพอผมไปถึง โรงเรียนผมไปเสียบไว้ชาร์จ 100% เลย
ผมก็ลืมไป
ที่โรงเรียนแหละ
ไปโรงเรียนชาร์จไว้มาก็ได้สักครึ่งแบตก็ยังดี
หั
เอออย่าวิ่งออกมานะ
วชาร์จผมนี่ชาร์จ ประมาณ20 นาที
เอ้ยมันยังไงกันนะ
เฮ้ยอีกคนนี้ฝนก็ไม่ตกแดดก็ไม่ออกเดินกลางร่ม อีนี้
แล้วไหน เออ เราไปถึงนู่นแล้วก็กลับเราจะไปไหนหรือที่แรกผ่านไปแล้ว
เขาไม่พาไปให้กลับไปเริ่มต้นใหม่
เฮ้ยนี่ ให้เขาพาไปตลาดเลย
เออ
บอกเขามุ่งไปตลาดเลยเสร็จจากตลาดก็กลับก็ได้ ก็เอาข้าวสาวร้อยต้นก็เดี๋ยวไปตลาดเลยนะ บอกแกพาไปตลาดเลย
ๆเนี่ยตลาดเนี่ย
ที่เราผ่านไปใช่ไหมเนี่ย
ผ่านไปแล้ว
มันผ่านวัดเสาร้อยต้นเนี่ยจะไปเข้าวัดเสาร้อยต้น เราบอกเดี๋ยวลงถ้าหลงไปเจอกันก็บอกเดี๋ยวให้พาไปตลาดเลย
ก็เนี่ยตลาดไม่ใช่เหรอครูเนี่ยข้างในเนี่ย
ไม่รู้เลย
เนี่ยข้างในอะตลาดหมดเลยนั่นน่ะเต็มเลยอะข้างในอะ
ไม่รู้เขา
ตลาดพญาตองซู
<laughs> เราก็ไม่ ตลาดพระยาตองสู
เมื่อกี้ไม่ได้ผ่านทางนี้
เลย
ไม่ได้ผ่านทางนี้
อ๋อ
คนละเส้นกัน
นั่นผ่านไปแล้วหนึ่งจุด
คนละเส้นคนละเส้น เฮ้ยผ่านใช่ใช่ใช่ละเนี่ยมีร้านค้าเหล้าเมื่อกี้นี้ที่เห็นอยู่อะ
ก็นั่นเองก็มองว่ามันก็วิ่งกลับทางแล้ว
กับทางเก่ามีเส้นเดียวแล้วนะ
มีเลี้ยวก็เลี้ยวตรงเนี้ย
มีถนนอยู่เส้นเดียวแหละสายเนี้ย ไปได้ไงทางซีกนู้นก็เขาทางนี้ก็เหว
ก็มียางกลาง
เอาแล้วเลี้ยวซ้ายเลยเว้ย นี่ทางแยก แยกแล้ว
นี่เหรอมั้ง
ที่เราไม่ได้แยก
เมื่อกี้ต้องไปทางนี้เราไปผิดทาง
ไปผิดทาง ดันไปตรงเลยนะ
เออใช่ เราไปซื่อเลย
สบือ
จริงมันไม่ซื่อ
บอกให้จ้างไกลสักคนก็ไม่เอา จะได้ไปเร็วๆหน่อย
ก็ครูอ่ะจ้างครูเอ้ยครูนะไม่ใช่ละไกลได้
ผอ.แกพามาเอง แกคงจะเคยรู้ๆเหลาๆแหละ
พาดู ไวๆปวดหัว เดี๋ยวไปปรับ ภาพไม่ให้สั่น
ไอ้มนตรีก็ไม่ได้ปิดดีว่าพอโทรปั๊บปิดปุ๊บเลย
เครื่องเนี่ย
ไม่อะ
เนี่ยพระขี่รถเครื่องเว้ยใช้แว่นด้วย
โอ้
พระพม่าขี่รถเครื่องได้บอกไม่เชื่อ หาว่าเราพูดหยาบคาย
นี่ไม่ได้เฮียไทยเนี่ย ไทยอะไรที่เฮียไทย
พม่าขี่รถเครื่องไข่นี่เลยเปิดไข่กระจุยเลยไม่มีกางเกงใน
ไอกระจุยหรืออะไรกระจุย
ลมตีชีวรกระปิว
กระจุยกระจายเลย
ตรงนี้มองแยกกว้างหน่อย
แถวนี้ใช้โฟวินหมดเลยวะ พอแล้วฉันจะดูมั่ง
จะดูไปสิ
มันมองไม่เห็น
เอาแค่นี้นะครับ ไม่ใหญ่ ภรรยาไม่ให้ถ่าย
เดี๋ยวเขาจอดก็ไปนับ
บอกว่า
ครบ100ต้นไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์
วันนั้นไปไอ้วัดล้านขวด
ลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์สวัสดีครับ
นับได้เท่าไหร่ เฮ้ยเขานับไว้แล้วล้านกระแสนฟ้าแล้ว เขามีจำนวนบอกอ่ะ
ไอ้ขวดใบเขียวๆนะ
วัดล้านขวด ล้านกระแสนฟ้าแล้ว
ขวดทำรั้ว
ทำเป็นตึกเลยครับสร้างเป็นศาลา
สร้างเป็นโบสถ์เป็นอะไรก็ขวดทั้งหมด
การประเรียนเป็นโบสถ์ขวดทั้งนั้น
มามันเอาภาษาพม่าบอกว่า
ตั้งแต่พื้นยันสุดเลย
ขวดสีเขียวๆเหมือนขวดสไปซ์อย่างนั้นนะ
ขวดเหล้ามั้ง
เบียร์ปะ
เบียร์ไฮ
เบียร์
ขวด
เนเก้น
ไฮนิเก้นเนี่ย
เขียวๆขวด ขวดเนเก้น
เขาเริ่มด้วย
นั่นทำไมเอาตัวชนกันนั่นน่ะ
สร้างโบสถ์สร้างวัดนะ ลานขวด
รถฟาโฟนมีรถไขมันอย่างเดียว
ห้องน้ำห้องนึงเป็นขวดหมดเลย นี่ก็ล้านกระแสนฟ้าแหละ
หมาไทยกับหมาพม่ามันรสไขมันเหมือนกันเลย
<laughs>
เดียวกันแหละ
ไทยมันดีมาก หน้าตา
ให้ดูบ้านเมืองเขาอู่รถเขา อู่รถที่นี่เยอะมาก โอ้
พยุงว่า
คาซีรถดีๆทั้งนั้นเลย
บ้านเมืองมันยังเป็นป่าเยอะ
ใช่
นี่เผลอๆรถไถงั้นเดี๋ยวเรา
รถขโมย
ขโมย
เฮ้ยไอ้นั่นรถตกไปในนั้นหรือวะ
ฝัน
ป่าลาบไปเลยอะ
บ้านเมือง
นี่เข้ามาวัดจริง
หมู่บ้าน พญาตองซู
ๆแล้วแก อ้าว เฮ้ยไอ้คันนั้นรู้ดีไฟเว้ย เราตามไอ้คันแรกไม่ได้เรื่องใช่พวกเราไหมนะ ไม่ใช่
นี้ออกมาก่อนเราที่ว่าใส่เสื้อขาวนะ คนนี้เขาเดินไม่ไหวแล้วนะเนี่ย เออถ้ามันนึกว่าแปลกใจ